เคยใหม่เคยใหม่ที่เคยซื้อปลาจากในท้องตลาดแล้วมันเจอปลาที่ ไขมันเยิ้มเยิ้มแล้วก็เหม็นโคลนจากนั้นก็เค็มจัดเลยเพราะเขาใส่ชูรสจนลิ้นชาเลยจ้ะทีนี้เนี่ยปลาสลิดดอนกำยานใบบ้านดูทำของฉันนะหน้าตาเป็นแบบนี้ตัวดำๆแล้วก็สดสะอาดปราศจากโคลนเลยจ้ะกินแล้วไม่เหม็นโคลนเพราะว่าฉันเนี่ยก่อนถ่ายเนี่ยฉันทดลองกินจนมันอร่อยแบบไหนแล้วฉันก็ปรุงแบบไม่ใส่ชูรสนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะลองกินให้ดูเขาอ่ะเนื้อแน่นฟูชูกำลังถึงจะดำเขาก็ฉ่ำนะดูนะทุกคนนี่ฉ่ำๆแบบนี้เนื้อฟูๆแบบนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ย อืมอร่อย เนื้อแน่นฟูชูกำลังท่านหาถ้าเกิดจะอยากดูว่าปลาสลิดดอนกำยานเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยทักมาได้ที่เพจบ้านดูธรรมสุพรรณบุรีนะจ๊ะหรือถ้าเกิดจะมาก็โทรหากันก่อนนะแบบเดี๋ยวฉันไม่อยู่ที่ร้านศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ เก้าจ้า